ตัวนี้จะเป็น 6.5 นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น tweeter 4 นิ้วนะครับ tweeter 4 นิ้ว แล้วก็ตัวข้างล่างก็จะเป็นลำโพงของ JC นะครับ ก็เป็นลำโพงรถยนต์เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้จะเป็นเสียงที่ค่อนข้างที่จะกระแทกกระแทกหน่อย แต่ว่าตัวนี้จะเป็นเสียงนุ่มๆหน่อยนะครับ ก็เอามาผสมผสานกันให้เป็นเสียง surround นะ
ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความรักที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักหัวใจให้หาย เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าเขาเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตางค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันว่าไป
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับครับ รายการ Mr. PK Review ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ขอพาทุกท่านมาเอาใจสำหรับคนชอบเครื่องเสียงนะครับ แต่งบน้อยนะครับ แล้วก็อยากจะมีนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาโดยที่แบบว่าเราไม่จำเป็นต้องแบกหามอะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาทุกท่านมาดูเซตนี้กันนะครับ อ่ะโอเคครับสำหรับเซตนี้นะครับ เป็นเซตที่ผมเรียกว่าเซตคาราโอเกะเคลื่อนที่ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันขนแค่ 2 อย่างก็สามารถร้องคาราโอเกะได้แล้วนะครับ ก็คือขนแค่ไอ้เจ้าตัวตู้นี้กับตู้นี้นะครับ นอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลักการทำงานของเจ้าตัวนี้เป็นยังไง แล้วก็น้ำเสียงที่ได้เป็นยังไงนะครับ โอเคครับ หลักการทำงานนะครับของเจ้าชุดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปดูด้านหลังกันก่อนนะครับ ทุกท่านก็จะเข้าใจว่ามันทำยังไงยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ หลักการทำงานของมันนะครับ ก็คือเป็นการจ่ายไฟนะครับ เข้ามาสู่ switching ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น switching นะครับ ตัว 12 โวลต์ 400 วัตต์นะครับ ก็จะมีตัวที่แปลงไฟ 220 เป็นไฟ 12 นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้มันเป็นไฟ 12 โวลต์นะครับ ก็คือเป็นอุปกรณ์รถยนต์นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น power class AB นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 4,500 วัตต์นะครับ แต่ว่าไม่ใช่วัตต์แท้นะครับ ก็เป็นของ Vertex นะครับ รองลงมาข้างล่างก็จะเป็น Jackhammer 1,500 วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็น class D นะครับ เอาไว้ขับตู้เบสหรือว่าตู้เสียงต่ำๆนะครับ ตู้ sub นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือตัวด้านหลังนะครับ ก็คือเป็นตัวที่เรารับไฟนะครับ มาเข้าสู่ตัว switching ตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาอุปกรณ์ต่างๆ มาเชื่อมต่อกับ switching แล้วก็ปล่อยกระแสไฟไปหาอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็จะทำให้อุปกรณ์ต่างๆ ใช้งานได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว class D เอ้ย class AB class D นะครับ แล้วก็ตัว preamp นะครับ preamp ตัวนี้นะครับ เราใช้ของ Platinum นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็น Platinum เป็นตัวที่ผมเคยเอาใส่ในกับรถยนต์คันสีส้มที่ทุกท่านอาจจะเคยเห็นนะครับ ตอนที่ผมรีวิวนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Platinum X นะครับ ตัวนี้ให้กำลังวัตต์นะครับ ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ตัวนี้เป็น preamp 7 band เนาะ ก็ ในเรื่องของตัว อุปกรณ์แต่ละตัวเดี๋ยวผมค่อยมาเจาะรายละเอียดลึกแล้วกันนะครับ ก็คือในชุดนี้ก็จะมีในส่วนของ ตู้นี้นะครับ ที่ข้างหลังก็จะมีตู้ sub bass มีเฮ้ยไม่ใช่มี power เสียงกลางเสียงแหลม แล้วก็เสียงเบสนะครับ โดยที่เราปล่อยกระแสเข้ามาหาตัว preamp นะครับของ Platinum ตัวนี้นะครับ7 band นะครับ แล้วเราใช้ตัวรับสัญญาณนะครับ เป็นตัวV8 LXJ นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Bluetooth นะครับ ควบคุมเสียงในเรื่องของคาราโอเกะ ควบคุมเสียงในเรื่องของไมค์ ควบคุมเสียงในเรื่องการเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะนำ สัญญาณเสียงนะครับ มาเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเสียงที่เสียบตัวนี้เข้ามาแปลงเสียงให้ตัวนี้ให้กับ preamp ให้ปรับให้เสียงมันละเอียดขึ้นนะครับ แล้วก็มีการเร่งเสียง มีการเล่น เขาเรียกว่าอะไรพวก ลูกเล่นต่างๆ เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ ตรงนี้สามารถใช้งานได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวไมค์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นพวก Echo นะครับ หรือว่าเสียงสะท้อนนั่นเองเนาะ แล้วก็จะมีไมค์หนึ่งคู่นะครับของ Shure นะ นี่ ไมค์หนึ่งคู่ของ Shure ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวลำโพงนะครับลำโพงที่ผมเลือกใช้ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว Richter Car Speaker นะครับ ก็คือเป็นลำโพงของรถยนต์นั่นเองนะครับ สังเกตนะครับ ถ้าเป็นตู้จะเป็นตู้ค่อนข้างที่จะเป็นตู้คล้ายๆกับลำโพงรถยนต์นะครับ เพราะว่าเราเอามาประยุกต์หรือว่ามาอะแดปเตอร์นะครับ มา adapt มาประยุกต์นะครับ หรือว่าแปลงใหม่ให้เป็นนวัตกรรมใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น 6.5 นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น tweeter 4 นิ้วนะครับ tweeter 4 นิ้ว แล้วก็ตัวข้างล่างก็จะเป็นลำโพงของ JC นะครับ ก็เป็นลำโพงรถยนต์เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้จะเป็นเสียงที่ค่อนข้างที่จะกระแทกกระแทกหน่อย แต่ว่าตัวนี้จะเป็นเสียงนุ่มๆหน่อยนะครับ ก็เอามาผสมผสานกันให้เป็นเสียง surround นะ ส่วนในเรื่องของ <coughs> เครื่องเล่นนะครับ ของผมใช้เป็นตัวMacBook นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตู้ด้านล่างนะครับ เป็นตู้ Order 6นะครับ 10 นิ้วนะครับ ค่อนข้างที่จะให้กำลังค่อนข้างดี แต่ว่ามันเป็นตู้ที่เป็นตู้ซ่อมนะครับ เสียงก็อาจจะไม่ค่อยเบสก็ออกไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีรูทะลุนะครับ แต่ว่าผมเอามาทำเป็นชุดเครื่องเสียงร้องคาราโอเกะในเทศกาลปีใหม่ หรือว่าเทศกาลต่างๆที่เราต้องการนะครับ ทีนี้นะครับไอ้ตัวเนี้ยนะครับ มันสามารถมีล้อเลื่อนนะครับ มีล้อเลื่อนสามารถเคลื่อนที่นะฮะเคลื่อนที่ไปนั่นไปนี่ได้นะฮะ แบบง่ายๆนะครับ นี่เห็นไหมเคลื่อนที่ได้นะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันนะครับ ว่าเสียงที่ได้จากเจ้าเครื่องนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการทดสอบเสียงให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นของ น้ำแข็งนะครับทิพวรรณนะ หลักของการทำงานนะครับของเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับ เราต้องเอาเสียงตัวที่เป็น ตัวเครื่องเล่นเนี่ยให้สุดนะครับ แล้วเราก็มาปรับตัวนี้ลงนะ ปรับตัวนี้ลง ปรับตัวนี้ลงตามลำดับเสียง ตัวนี้ก็ค่อยๆปรับทีหลังนะครับ อันนี้ผมตั้งให้ทุกท่านดูนะครับ ค่อยๆปรับทีหลังเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังเสียงกัน อันนี้ก็เอาลงก่อนนะครับ นี่นะครับ เสียงเบสมาแล้วก็ปรับเสียงเบสให้ทุ้มๆตามที่เราต้องการ เสียงนี้ขึ้น
แต่กิ่งการใบทานแรงลม นี่ดอกสีแดงน่าชวนชม
อันนี้เสียงค่อนข้างที่จะเป็นเสียงแหลมนะ
ล้อมาแลงมาดอนทั่วทั้ง
อันนี้ค่อนข้างที่จะเป็นเบส
ป่า
ถ้าเราไม่อยากเอาเบสแรงเราก็เอาเบสตัวนี้ลงนะครับ แล้วก็ปรับตรงนี้ได้
บุษบาตาของฝ่ายผมยาว
ความแรงของเบส ทีนี้เราเร่งเสียงขึ้นนะครับ
โตเต็มสาวเบ้าไม่พอ ใครใครก็อยากจะดิ้มมาลองบุษบาสวดสองสวยเกินใคร เอาให้เขาเด่นให้เขาดมเสียงก็ต้องมาเรือไทยเขาเดิน
ถ้าบอกว่าเสียงมันแหลมเกินนะครับ
เธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมพอเขาชื่นพอเขาชมก็อย่าไปหลงมางมงายที่เขาแลงว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอยากเธอก็คือร่าง
เสียงก็จะนุ่มๆขึ้นนะครับ
ของเธอดอก แดงดังต้อง
พวกลำโพงพวกนี้มันเสียงดังโป๊ะๆอยู่แล้ว แล้วก็ดังไกลด้วยนะครับ
รันชวนใจ แต่กิ่งการใบทานแรงลม นี่ดอกสีแดงน่าชวนชม ล้อมาแรงมาดอนทั่วทั้ง ป่า Let's go!
เห็นไหม เนี่ยยิ่งออกมาไกล ยิ่งออกมาไกลยิ่งดังนะครับ
เรียกว่าเขาเป็นพ่อลูกกันอ่ะ เชื่อแล้วเนาะ เอาเสียงคน กันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกอาฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตางค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันว่าเอาไป เอ้ย เอาใจเมียเศร้าเอาใจเมียเศร้า โอ้พี่ชายหนุ่มที่อายยอรักขอบใจนะที่พี่เข้ามา มาควงนางน้องพร้อมกับเงินตราแม่นบ่จากดอนลากับอ้อได้ การศึกษาตรงนี้ก็ตั้งต่อยทางเลือกก็น้อยมากด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร เอาเสียงคนลือกันแล้วเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขา ฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮา มีสตางค์เขา ก็พากันว่า ไป กับตัวฉันสิมาแล้วที่ฉันเป็นเมียเขามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากเข้าป่ามันแพงหลาย ให้เหตุจากใดเอาพ่อแม่เพิ่นพา อยู่
ด้านหน้าเวทีโยกไว้ฮะ สวัสดีสาวสวยด้วยกันแล้วกันครับผม
เขาก็สวยคือกันนั่นล่ะ ยังยองตั้งแต่ไรมันเถิน
หน้าเวที
แม่ เอาเจ้าสำนวยสงกรารแต่ละคอยเจ้าบ่ดาวคิดขอได้จนหัวใจปวดร้าวปวดร้าวไอ้ปวดร้าวปวดร้าวจากว่าเจ้าไปใส่บ่ไปด้วยกันที่กอดอายยังทำละหอนน้ำเจ้าได้อายยังทำละหอนที่เจ้าเพียงแค่ เจ้า กินหอดบาวว่าปีเด้ เฮ้ย
คนปีไก่ปะเนาะ
คนหลายใจ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาออกกอดความรักที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาออกกอดความรักหัวใจให้หาย
อ่ะโอเคนะครับ ก็พอหอมปากหอมคอนะครับสำหรับท่านไหนที่กำลังมองหาชุดคาราโอเกะนะครับ เคลื่อนที่นะครับ ตัวนี้ก็อาจจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับสำหรับท่านไหนที่มีงบน้อยบ้าง หรือว่าต้องการพื้นที่แบบ น้อยๆแต่ว่าคุณภาพเสียงค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ส่วนในเรื่องของคุณภาพเสียงก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่เราเลือกใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวมิกเซอร์นะครับ preamp power นะครับ แล้วก็ตัวลำโพงเนี่ยก็คือเป็นตัวสำคัญที่สุดนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะทำแบบผมก็สามารถทัก inbox มาสอบถามข้อมูลได้ว่าต้องเชื่อมต่อยังไงแบบไหนอะไรยังไงสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับท่านไหนที่เป็นมือฉมังหรือว่าเป็นคนที่สามารถทำเครื่องเสียงพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถทำพวกนี้ออกมาจำหน่ายได้เลยนะครับ ก็ งบประมาณนะครับ ก็ถ้าเกิดว่า งบน้อยจริง ๆ นะครับ ทุกวันนี้เครื่องเสียงมัน ค่อนข้างที่จะราคาถูกแล้วนะครับ ก็งบนี้ก็ น่าจะอยู่ประมาณสัก 2-3 พัน หรือไม่ก็ถ้าเกิดว่ามีเกรดนะครับลำโพงเกรดดีหน่อยนะครับ ก็จะตกอยู่ประมาณ 4-5 พัน นะครับ แต่ที่ผมใช้อยู่นะครับ เป็นลำโพงคู่หนึ่ง นะครับ ก็ตกไปประมาณ 1,200 แล้วนะครับ เฉพาะลำโพงคู่หนึ่งเนี่ยตกไป 1,200 แล้วนะครับ ตัว JC ข้างล่างเนี่ยตกไป 3,000 กว่าบาทนะครับ ณ ตอนนั้นที่ผมซื้อแต่ทุกวันนี้น่าจะ ราคาลดลงครึ่งต่อครึ่งแล้วนะครับ น่าจะอยู่ประมาณคู่ละ ไม่ถึงพันด้วยซ้ำมั้งน่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า ใครนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วถ้าเกิดถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไป นะครับ ถ้าเกิดว่า ใครสนใจอยากจะสอบถามข้อมูลอะไรสามารถ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ว่า วิธีการต่อยังไงนะครับ ใช้ลำโพงอะไรนะครับ แล้วก็ ตู้ซับสามารถควบคุมได้กี่นิ้วได้จนถึง 15 นิ้วไหม12 นิ้ว 18 นิ้วได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับ ก็ทักเข้ามานะครับ ก็เซตนี้ก็ไม่มีอะไรครับ สามารถเอาไปร้องคาราโอเกะแบบเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็สามารถใช้เป็นไฟรถยนต์ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา เอายกขึ้นไปหลังรถเนี่ยแล้วก็ต่อใส่แบตเตอรี่รถยนต์สามารถใช้งานได้เลยเนาะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของพวกไมค์พวกอะไรเนี่ยนะครับ เราก็เอามาเสียบกับตัวนี้นะ เนี่ยไมค์กับตัวนี้ก็คือเป็นชุดไมค์นะครับ ที่เรามีจะไม่ว่าจะเป็นไมค์สายหรือไมค์ <coughs> บลูทูธหรือไมค์ ลอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถเอาไปประยุกต์ได้เลยเนาะ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของพวกอุปกรณ์ต่างๆ ถ้าเกิดว่าอยากจะรู้ข้อมูลนะครับ สามารถทัก inbox สอบถามข้อมูลได้นะครับ หรือไม่ก็สามารถ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ ว่าอยากจะได้ชุดนี้จะต้องทำยังไงอะไรยังไงบ้างนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิริยากิรนทมจาก PK House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.